สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมวลอากาศเย็นระลอก 2แผ่ปกคลุมไทยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศประเทศไทยว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แต่ยังส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวในขณะที่มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยอันหนึ่งระหว่างวันที่ 21-23 พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับอ่าวไทยและภาคใต้มีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกในระยะนี้และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ